เป็นโสดทำไมอยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดียวจะล่วงพ้นวัย
สวัสดีครับ ผมเอกสายไหมนะครับ วันนี้ครับเจอกันอีกแล้วครับ มาส่งงาน Hall Scale MD 500 ครับ ตัวนี้เป็นไซส์สเกลไซส์ 600 นะครับ แต่ว่าไส้ในเป็น XL Power 550 ครับ ก็ ตัวนี้เป็นสีแดงครับ ก็สวยดีครับ เข้ากับเบสตัวนี้เลย แล้วก็ เดี๋ยวผมให้ดูงานภายในแล้วกันว่าผมยึดยังไงครับ ลองเข้ามาดูกันครับ ครับ ข้างในนะครับเป็น XL Power 550 ครับ ก็คือเป็นชุด combo ของเขาเลย ก็สร้างจุดยึดขึ้นมาแบบนี้ครับ ค่อนข้างจะแข็งแรงครับ ตัวนี้ตีลังกาได้เลยครับ เพราะว่ายึดแข็งแรงหมดเลย ตรงนี้ทำถาดแบตขึ้นมาเป็นที่วาง แบตก็จะเสียบตรงนี้เลย ครับ ก็จะแข็งแรงสวยงามแบบนี้ครับ เดี๋ยว จะพาไปดูอาการบินครับว่าจะนิ่งแค่ไหนไปดูกันครับ
ป่วยจาบันป้อนน้ำเข้ากันเห็นหน้ามีลูกแทนหูแทนตาได้ชื่อว่ารักชาติชูเชิญ เป็นโสดทำไมตายไปเจอยมบาล
ครับ
ท่านรู้ว่าไม่แต่งงานเดียวจะผ่านนี้ให้มาเกิด เกิดมาทำไม ไม่หาสุขอันล้ำเลิศเกิดมาอย่าเสียชาติเกิดแต่งงานเถิดคุณหนุ่มคุณสาว
นานขึ้น
เป็นโสดทำไมอยู่ไปให้เศร้าเหงาสวงไม่คิดจะหาคู่ควงเดียวจะล่วงพ้นวัยไปเปล่า เกิดมาเดียวได้จะตายเพราะความเหงาเศร้าแต่งงานกันเสียเธอเราอยู่ว่างเปล่าไม่ดีอะไร
เดี๋ยวเดินตรงให้
เป็นโสดทำไมกลุ้มใจในยามร้อนรนควรหาคนรักสักคนไว้เปรอปรนช่วยพัดวีให้ เมื่อเข้าหน้าฝนมีคนคู่เคียงชิดใกล้หน้าหนาวกระแสะเข้าไปกอดกันให้ผ้าห่มอิจฉา
ได้รูปยัง ผมจะ ลอง
เป็นโสดทำไมใครๆที่เขารักกันสุขสีอยู่ทุกวี่วันหอมแก้มกันหวานมันเป็นบา เจ็บป่วยจาบันป้อนน้ำเข้ากันเห็นหน้ามีลูกแทนหูแทนตาได้ชื่อว่ารักชาติชูเชิด
โอเค กลัวแบตหมดว่ะ ก็จะได้งานนิ่ง ๆ ประมาณนี้เลยครับ MD 500 ไซส์ 600 นะครับ ไส้ใน XL Power 50 ครับ สนใจงานติดต่อประกอบซ่อมเซ็ตครับ ติดต่อผมได้เลยครับ เอกสายไหมครับ ยินดีให้บริการครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
แต่งงานเถิดคุณหนุ่มคุณสาว